ครั้งหนึ่งพี่เคยคิดว่าภาษาจะใช้ยังไงก็ได้ ไม่ต้องใส่ใจมาก แต่พอพี่ต้องไปสัมภาษณ์จริงๆ พี่ถึงได้รู้ว่าการใช้ภาษาที่ถูกต้องมันสำคัญขนาดไหน พี่ตอบคำถามไปแบบสเปะสปะ พูดไม่รู้เรื่อง ใช้คำไม่ถูก และผลก็คือ
ชื่อฉัน น้ำ จะพูดยังไงก็เรื่องของฉัน ไม่เห็นต้องแคร์ใครเลย ภาษาใครก็ภาษาเรา จะพิมพ์ยังไงก็ได้ ใครจะมาสน
สวัสดีปอ
น้ำเธอเขียนแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ เห็นคำผิดเพียบเลย แล้วคนอื่นเขาจะเข้าใจในสิ่งที่เธอหมายถึงไหมเนี่ย
โอ้ยจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ไม่เห็นเป็นปัญหาเลยภาษาใครก็ภาษามันใครจะคิดยังไงก็ช่างดิเธอคิดไปเองหรือเปล่า
มันก็แล้วแต่เธอเถอะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดี
มงคล
มงคล
ครับ น้ำ ครูได้ยินมาหลายเสียงแล้วนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็ครูหลากหลายวิชาในเรื่องการใช้ภาษาของเธอนะ ครูเนี่ยอยากให้เธอเนี่ยใส่ใจในการใช้ภาษาหน่อยตอนนี้เนี่ยเธออาจจะมองว่ามันไม่สำคัญแต่ในอนาคตอ่ะมันสำคัญกับเธอแน่นอนทั้งการสื่อสารในด้านการเรียน แล้วก็การทำงานเนี่ยเธอเนี่ยต้องใช้ภาษาที่ถูกต้องนะครูอยากให้เธอเนี่ยรู้จักการใช้ภาษาหน่อย
ครูก็พูดเหมือนกันทุกครั้งนั่นแหละหนูอยู่แบบนี้ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยชีวิตหนูดีจะตาย
ครูเตือนแล้วนะน้ำ
ค่ะ
อ่ะไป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 เข้าแถวได้แล้ว
ห้องไหนอะ วิทยาศาสตร์ ไม่มีครู ภาษาไทย นี่แหละนี่แหละถูก เฮ้ยทำได้แน่นอน น้ำแกทำได้เกรดสี่ขนาดนี้เนี่ยอาจารย์ต้องรับเราแน่นอน ไป
อยากจะขอโทษที่เกิดมารูปหล่อ ต้องโทษคุณพ่อที่ทำ
สวัสดีค่ะอาจารย์
เชิญนั่งก่อนครับ
อันนี้ก่อน
อ่าอาจารย์ขอดูหน่อยนะ
เป็นไงบ้างคะอาจารย์เป็นไงบ้างคะ
<laughs> โอเค แนะนำตนเองได้เลยครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้ำค่ะชื่อจริงชื่อน้ำมนต์ชื่อเล่นชื่อน้ำตาลถ้าจะเรียกน้ำอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
อ่ะช่วยบอกเหตุผลให้อาจารย์ฟังหน่อยได้ไหมว่าทำไมถึงที่อยากจะเรียนสาขานี้ครับ
ได้เลยค่ะอาจารย์หนูอยากจะบอกเลยนะว่าหนูชอบมากเลยกับการเป็นครูเพราะว่าหนูเป็นคนพูดมากไงคะอาจารย์แล้วหนูรู้สึกว่าหนูอยากอยากจะเป็นครูอยากจะไปสอนเด็กอะไรเงี้ยเพราะหนูแล้วอีกอย่างนะสาขานี้เป็นสาขาที่ปังอะแล้วหนูรู้สึกว่ามันแหลมมากอะแบบหนูแบบหนูชอบอะค่ะอาจารย์แบบถ้าหากว่าหนูเรียนจบไปแล้วหนูเป็นครูหนูจะเป็นครูที่เลิศและปังที่สุดเลยค่ะ อาจารย์รับหนูเข้าเรียนนะคะ อาจารย์รับเราเรียนแน่เลยเราเกรดดีขนาดนี้ น้ำแกทำได้
เด็กคนนี้เรียนดีนะแต่ภาษาเนี่ยไม่ได้เลย อ่ะโอเคทางเราได้รับเรื่องแล้วเดี๋ยวจะมีการติดต่อกลับไปนะครับ ครับนี่ครับ
แค่นี้เหรอคะ
แค่นี้ครับขอบคุณครับ
เอ๊ะ ทำไมรู้สึกแปลกๆจังเลย เหมือนคำพูดที่เราพูดไปไม่ค่อยดีเลย หรือว่าเราใช้ภาษาผิดๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เราผ่านแน่นอน แกเก่งมากนะ แกทำได้ มหาลัยรับเราแน่
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ พี่อยากให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจเรื่องการใช้ภาษาไทยมากกว่านี้นะ ถ้าหากว่าไม่อยากเจอปัญหาแบบพี่ สู้ๆแล้วกันนะคะ โอเค งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าหากว่าใครมีปัญหาอะไรอยากจะปรึกษาพี่ทักหาพี่ได้ตลอดเวลาเลยนะ ไว้ถ้ามีโอกาสได้เราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้ำ
อ้าวน้ำสวัสดีครับ เป็นไงบ้างน้ำ
ก็น้องๆตอบรับดีมากเลยค่ะคุณครูก็ถือว่าได้ปรึกษากันเยอะแยะเลยค่ะ
อืม น้ำครูภูมิใจในตัวเธอมากเลยนะที่เธอเนี่ยเอาเรื่องของเธอเนี่ยมาสอนรุ่นน้องด้วยแล้วก็เธอเนี่ยรู้จักการใช้ภาษาใส่ใจในการใช้ภาษามากขึ้นนะน้ำอ่าครูก็ขอให้พรุ่งนี้เนี่ยเธอสอบสัมภาษณ์ ผ่านนะแล้วก็ขอให้ทำเต็มที่มากกว่าครั้งก่อนก็แล้วกันนะ
ขอบคุณมากค่ะครูก็ครั้งนี้น้ำจะทำให้สำเร็จให้ได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ
ไว้เจอกัน
เฮ้ย ชูแกดูโทรศัพท์ฉันสิ พังหมดยะ อ่อมว่ะ
อ่าเศร้าซึมเลยดี เฮ้ยอย่าไปซีดิวะ เรื่องกระจุมกระจิมคอนหาป้าป้าดิ ฉันว่าแกได้ไอโฟนใหม่แล้ว
จริงเหรอ ลองก็ได้ เปิดโฟนเลย
ไม่ทันแล้ว
ปารับช้าประชุมอยู่ไหมวะอืม อ่ะป้า ไอโฟนตาน่ะบงมาก ป้าซื้อใหม่หน่อยได้ไหมคะตาน่ะเซ็งเซ็งนั่งจ่อยเลยเนี่ย
ฮะ นี่ไม่รู้เรื่อง ไล่มาโอยประชุมแค่นี้แหละ
โอ๊ย
เป็นไรอะแก
ก็ดูป้าดิ
เออ เคบอกว่าโทรศัพท์พังใส่ไม่รู้เรื่อง
ไปหาอะไรกินเถอะ
น้องน้ำมันว่าเลยจ้าเย็นเย็นชื่นใจเลยจ้าหยิบได้เลยจ้า
หวานสองร้อยเปอร์มาคะ โอ้ยงงอะไรได้ป้าหวานเวอร์หวานปังหวานอลังไหมคะ
หายเล่นอะไรก็ไม่โรไม่โรเหลืองน้ำขวดสิบบาทนี่เอาไหมถ้าเอาก็เอาตังค์มาเร็ว
ชูกี่สิบคนเจ๊กวีแล้วเอา ไปเดี๋ยวเราสแกนไว้ก่อนสแกนนะคะป้า
เออชูเรามาคิดคิดดูแล้วนะว่าที่ผ่านมา เราก็มีปัญหาเรื่องไอ้การใช้ภาษานะ
ใช่ไหมคะ
หรือว่าเราไม่เลิกใช้ภาษานี้กันดีกว่าเหมือนพี่น้ำว่า เผื่อมันจะดีต่อตัวเราไง
เราก็เห็นด้วย
อืมงั้นเราเลิกใช้เถอะเนาะ ไปไปเลยชูหิวแล้ว
การใช้ภาษาที่ถูกต้องและเหมาะสม ถือเป็นสิ่งสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จ ไม่เพียงแค่ในด้านการเรียน แต่ยังรวมถึงการทำงานและการใช้ชีวิตในสังคม การสื่อสารที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้เรามีโอกาสมากขึ้นในทุกๆด้าน และการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดและยอมรับคำแนะนำจากผู้อื่น ถือเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาตนเองค่ะ
น้ำจะเขียนแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะอะไรอย่างไม่ใช่เอาใหม่
สองสามกริ๊ง
หนึ่งสองสาม
หวานสองร้อยเปอร์นะคะ โอ้ยงงเลยเนี่ยป้าหวานเวอร์หวานปังหวานเวอร์ ลืมสองร้อยเปอร์นะคะ โอ้ยงงเลยเนี่ยป้าหวานเวอร์หวานปัง
หนึ่งส สองสาม
กูถ่ายคลิป
รับทำไม
หนึ่งสองสาม
อืมเดี๋ยวนะ
หนึ่งสองสาม
กูว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยว แล้วนะ เราคิดว่าที่เราที่ผ่านที่ผ่านมา
หนึ่งสองสาม
เราก็มีปัญหาเรื่องการใช้ภาษา อืมหรือว่าเราเลิกใช้ภาษานี้ <laughs> อย่ายุ่ง